คุณไม่เชื่อเนี่ยมันก็เหมือนแต่คุณไม่เชื่อมา ยี่สิบ ปีอยู่แล้วคุณถึงไล่ทักษิณไง
ก็ก็จะไม่เชื่อ
เออใช่ไหม
ก็ไม่เชื่อ
เออ
คือชั้นสิบสี่แล้วไม่เชื่อ
จะลาออกจากกรรมาธิการก็ไม่ได้ด้วยนะอันนี้
ไม่
เป็นประธานด้วย
เป็นประธาน
แย่เลยเดี๋ยวไม่มีใคร
กระบวนการมันก็ถูกต้องมันจะไปลาออกยังไงอะ
เออ เออพาไปที่โรงพยาบาลตำรวจบ้างนะครับวันนี้เป็นวันที่ถูกจับตามองกันนะฮะว่ากรรมาธิการตำรวจนำโดยคุณชัยชนะ เดชเดโชเนี่ยนะฮะก็ไปที่นั่นเพื่อที่จะไปเขาใช้คำว่าศึกษาดูงานการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ในการดูแลผู้ต้องขังนอกเรือนจำนะฮะจริงๆพุ่งเป้าไปที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั่นแหละ ตอนแรกเนี่ย หนังสือตอบกลับมาจากโรงพยาบาลตำรวจก็คืออนุญาตให้ไปดูงานได้แต่ว่าไปดูงานที่ชั้นหกอาคารศรียานนท์โรงพยาบาลตำรวจซึ่งเป็นคนละอาคารกับที่คุณทักษิณเนี่ยพักรักษาตัวอยู่นะครับเพราะคุณทักษิณเนี่ยตามข่าวบอกว่าอยู่ที่ชั้น สิบสี่ อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์แปดสิบแปดพรรษาแต่เราอัปเดตไปตั้งแต่ในช่วงแรกแล้วว่ามีตัวแทนของกรรมาธิการสองคนที่ได้ขึ้นไปที่นั่นแต่ว่าอยู่แค่หน้าวอร์ด
คือ คือแบบ จะว่าไกล เหมือนไกลแค่นี้ดิแต่ช่าง
อ่า
ใกล้ตาไกลตีน
โอ้ ยังไงใกล้ตาไกลตีน
คือแบบแบบ
เหมือนจะถึงก็ไม่ถึง
คือมองมองเห็นอยู่ตรงเนี้ยห้องอยู่ตรงเนี้ยห้องอยู่นี้แต่เข้าไปไม่ได้
เอาไปเลย อ่า คืออีกนิดเดียวอ่ะ อีกนิดเดียวอ่ะอะไรอย่างงี้นะ
เข้าไปไม่ได้ คืออยู่หน้าวอร์ดก็คือแบบ
เออ
อีกประมาณแบบ สิบเก้าก็ถึงห้องคุณทักษิณแล้ว
อ่า
นะครับ
คำถามคือทำไมจะต้องเข้าไปให้ได้ ตรงนั้นคือโรงพยาบาลใช่หรือไม่
ครับ ครับ
อ่า
ตรงนั้นคือเรือนจำใช่หรือไม่
อ่าฮะ
อ่า
เออแล้วทำไมจะต้องเข้าไปให้ได้
อืม
ไม่เชื่อหมอเหรอ
ไม่เชื่อ
หมอบอกว่าป่วยอยู่
ไม่เชื่อหมอไม่เชื่อกรมราชทัณฑ์ถึงมี
ไม่เชื่อราชทัณฑ์เหรอว่าเขาขังอยู่
แบบนี้ฮะ
ไม่เชื่อเพราะว่า กล้องวงจรปิดแล้วก็ภาพถ่ายที่กำหนดว่าให้ส่งถ่ายคู่กับผู้ป่วยทุกสองชั่วโมงทำไมไม่มีภาพเหล่านั้นกล้องวงจรปิดก็ไม่มีเสียนู่นนั่นนี่อาการป่วยก็ไม่เคยมีการชี้แจงหรืออะไรเลยต้องไปดูให้เห็นกับตา
อืม อืม
อันนี้เหตุผลเขา อืม
อืม
เนี่ยนั่งรถกอล์ฟไปคือจะมีสองท่านที่ได้ขึ้นไปชั้น สิบสี่ก็คือคุณชัยชนะกับคุณทิพาคุณทิพาที่อยู่พรรคก้าวไกลนะครับเนี่ยขึ้นรถกอล์ฟไปลงมาตำรวจนะฮะ
ครับ อืม อืม
ก็ ไม่รู้ว่า สมใจอยากไหม <laughs> หรือว่า
ก็คงเอามาเล่นต่อนั่นแหละ เอามาเล่นต่อนั่นแหละ
เพราะว่าน่าจะไม่เห็นไม่เห็นแม้กระทั่งตัวของคุณทักษิณจนถึงขั้นจะมาบรรยายด้วยว่าเนี่ยไม่ได้ดูป่วยจริงไม่ได้ดูมีอาการอย่างที่อ้างดูแข็งแรงดีอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะมีอย่างนั้นแต่ถ้าอยู่หน้าวอร์ดอาจจะไม่เห็นหรือเปล่า
อืม อืม
ผมก็ไม่เคยเห็นนะพูดจริงๆเลยนักโทษคนที่เราขออะไรเงี้ยมันก็ไม่เคยไป
ครับ ครับ
ไปถ่ายในเรือนจำได้อะ
อืม
อืม
ไม่เคยเห็นนะ
ใช่
มีก็ต่อเมื่อเราจะได้เจอ นักโทษทางความคิดนักโทษทางคดีทางการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยมาศาล
อืม
ใช่ครับ
เราถึงจะได้เห็นปรากฏตัว
อืมอืม
ครับ
แต่ไม่เห็นภาพในเรือนจำหรือภาพในเรือนเรือนพยาบาลของราชทัณฑ์ก็ไม่เคยเห็นจริงๆ
ครับ
อืม
อันนี้ไม่ได้พูดเพื่อบอกเพื่อจะบอกว่าปฏิบัติกับทักษิณแบบ
ครับ
ไม่มีผมไม่เคยเห็นนะ
อืม
ใครพยายามจะขอไปทนายจะขอก็ไม่มีไม่เคยได้ไม่เคยได้ภาพในในสถานพยาบาลและสถานเรือนจำเลย
อืม ครับ
ต่อให้เป็นคดีปกติหรือคดีทางการเมืองแบบเนี้ยถ้าเกิดอยู่ในเขตโรงพยาบาลมัน มันไม่มีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะโดยทั่วไป
ใช่มันไม่ได้เขตโรงพยาบาลอย่างเดียวมันเขตเรือนจำด้วย
ใช่
อ่านดู
คุณเคยผ่านลำตะคองไหม
<laughs> เคยเคยผ่าน
นั่งเอ็ม หก ผ่านลำตะคองไหม
อ่า อ่า
ขนาดเรือนจำมันอยู่ข้างล่างตั้งไกลๆอ่ะเขายังต้องสร้างอุโมงค์ปิดบนบนลำตะ
อ่า ใช่
อืม
ล้อมรอบ
คองเลย
อืม
เพื่อไม่ให้คนเห็น
ครับ
มันก็เป็นพื้นที่ความปลอดภัยนั่นแหละ
อืมอืม
ซึ่ง ก็ไม่เข้าใจว่าดูคือเจ้าตัวเขาบางอย่างอยากไปเยี่ยมเยียนอะไรเนี่ยนะก็ก็ไม่ได้เป็นญาติผู้ป่วยอีกมัน
อืม
ใช่
ก็เลยหาเหตุผลไม่เจอ
ครับ
จะใช้ชั้นกรรมาธิการก็ก็ก็คงไม่อนุมัติอ่ะ
อ่าอ่านะ
อืม
แต่น่าสนใจที่อยู่ๆเพิ่งแจ้งวันนี้เลยโรงพยาบาลตำรวจตอนแรกบอกว่าห้ามขึ้นชั้น สิบสี่เด็ดขาดโฆษกตำรวจบอก
เออ
จนมาวันที่เขาไปถึงปุ๊บอนุญาตให้ขึ้นไปสองท่าน
ฮะ อ่า
อันนี้ก็ต้องสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงอยู่ถึงเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงกระทันหัน
อ่า
ให้ขึ้นไปสองคนก็ถือว่าจะได้ขึ้นได้ขึ้นไปนะอืม
ใช่ใช่ครับแต่ว่าเหตุผลหลักที่บอกว่าไม่ให้ขึ้นไปที่ชั้น สิบสี่เนี่ยนะทางโฆษกตำรวจบอกว่าไม่อยากจะให้ไปกระทบเรื่องของสิทธิ์ของผู้ป่วยรวมไปถึงกระทบต่อการปฏิบัติงานของแพทย์และพยาบาลที่นั่นด้วยนะครับอันนี้คือเหตุผลตอนแรกก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ถ้ามีเจ้าหน้าที่พาไปแล้วอยู่ในพื้นที่อันจำกัดซึ่งไม่กระทบสิทธิ์และไม่กระทบการทำงานก็สามารถที่จะขึ้นไปได้ถ้าอยากจะขึ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงเพราะว่าตามข้อมูลข่าวที่มาในช่วงเช้าเนี่ยก็อย่างที่เราเล่าไปทั้งหมดแล้วนะครับคุณชัยชนะ เป็นสสพรรคประชาธิปัตย์นะครับในฐานะประธานกรรมาธิการตำรวจนะครับก็ไปพร้อมกับกรรมาธิการบางส่วนนะฮะก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับบอกว่าจะขอขึ้นไปที่ชั้นหกก่อนแล้วจะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งจนมีข้อมูลออกมาแบบนี้นะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยทำตามกรอบกฎหมายของรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องที่สังคมสงสัยก็ทำหนังสือมาที่ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้กำกับดูแลโรงพยาบาลตำรวจเป็นไปตามขั้นตอนการดูงานทุกอย่างนะครับอยากจะไปดูว่ามีขั้นตอนการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังที่ส่งตัวมาที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยรูปแบบขั้นตอนเป็นอย่างไรปฏิบัติเท่าเทียมกันหรือไม่ นะครับคุณชัยชนะบอกว่าเราก็มาสอบถามถึงเรื่องที่ประชาชนเนี่ยสงสัยกรณีคุณทักษิณเป็นผู้ต้องขังรักษาตัวอยู่ที่นี่ปฏิบัติอย่างไรกักตัวอย่างไร ถ้าได้ข้อมูลครบสังคมหายสงสัยก็จบแต่ถ้าข้อมูลไม่ครบเป็นเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นแหละจะต้องมาชี้แจงกับสังคมให้รับทราบต่อไปเฮ้แต่ว่าโรงพยาบาลตำรวจกรมราชทัณฑ์ก็ชี้แจงอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนี่ ใช่ไหมเพราะว่าฉบับล่าสุดที่ออกมาก็บอกแล้วว่าที่เอ่อ
อืม
เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันเพราะเหตุผลอะไรมีข้อมูลทางการแพทย์ด้วย
อืม
ใช่
หรือยังไม่ครบ หรือยังไม่สิ้นข้อสงสัย
ยังไม่เห็นไง ยังไม่เห็นไง
ยังไม่มีภาพ
เพราะเอกสารใครก็เขียนได้
อืม
<laughs>
ก็
ยังไง
คือ
อ่า
ถึงที่สุดแล้ว ก็ถ้าเกิดว่าไปหาหมอแล้วไม่เชื่อหมอนะทีหลังคุณก็อย่าไปหาหมอ
อืม
อือฮึ
อืม
อือฮึ
คือหมอบอกว่ามันมีความเสี่ยง
ครับ
หมอบอกในรายงานแล้วอธิบดีเอามาแถลง
อืม อืม
ในเป็นเอกสารเมื่อวานนี้เนี่ย
ครับ
ก็คือหมอบอกมันมีความเสี่ยงที่จะต้องระวังไม่งั้นมันจะอาจจะมีความเสี่ยงไปถึงชีวิต
ใช่
อือฮึ
อืม
ก็ก็ถ้าเกิดหมอเขาวินิจฉัยอย่างนั้นอ่ะคุณไม่เชื่อคุณจะต้องเป็นหมอเองก็ต้องไปเรียนหมอก่อน แล้วต้องมีโอกาสตรวจไข้ก่อน
คุณเศรษฐาพูดบ่อยๆว่าผมไม่ใช่หมอเวลามีอะไรเงี้ยผมไม่ใช่หมอ แต่หมอเยอะนะในคอรมอนี่
คือโดยขั้นโดยขั้นตอนเขาไม่ได้ทำระเบียบอะไรผิดอ่ะคุณจะเชื่อไม่เชื่อเป็นอีกเรื่องหนึ่งแหละแต่ว่า
เออ อ่า ครับ อืมอืม
โดยขั้นตอนแล้วราชทัณฑ์และคณะแพทย์เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาก็
ใช่
บอกอย่างนั้นอ่ะคุณไม่เชื่อเนี่ยมันก็เหมือนแต่คุณไม่เชื่อมา
ครับ
ยี่สิบ ปีอยู่แล้วคุณถึงไล่ทักษิณไง
ก็ก็จะไม่เชื่อ
เออใช่ไหม
ก็ไม่เชื่อ
เออ
คือชั้นสิบสี่แล้วไม่เชื่อ
จะลาออกจากกรรมาธิการก็ไม่ได้ด้วยนะอันนี้
ไม่
เป็นประธานด้วย
เป็นประธาน
แย่เลย
กระบวนการมันก็ถูกต้องมันจะไปลาออกยังไงอ่ะ
ไม่มีใคร เออ เออ